ชื่อไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกัน และไม่ได้เหมือนกันธรรมดานะฮะ มันเหมือนกัน ทุกกอง
และนั่นก็คือไฮไลท์ของวันนี้ ไปดูคลิปกันเลยครับผม intro มา
สวัสดีครับ อยู่กับผมลุงพัดวันนี้อยู่กันในช่วงของ ลุงพัดมายา EP 8 ครับผม วันนี้เนี่ยผมเลยเอากลอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ถ้าใครเข้าใจได้คือง่ายมากนะครับ มันเป็นกลที่เล่นง่าย แต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยแรงใช้ได้นะครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมก็ชอบเอาไปเล่นเป็นกลเสริมเวลาไปแสดงให้คนอื่นดูอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็วันนี้ไม่มีอะไรพูดมากนะครับผม เพราะว่าส่วนที่จะพูดมันอยู่ท้ายคลิปต่างหาก โอเค คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ จะพร้อมแล้วนับ 3 2 1 it's show time โอเคนะครับ ผมได้ทำการแยก Jack King Queen ออกมาหมดแล้วนะครับ ทั้งหมด 12 ใบเนาะ รวมทั้งหมดนะครับผม เดี๋ยวคราวนี้ผมจะเปิดให้ดูทีละคู่นะครับผม เปิดเป็นคู่ๆ แล้วผมจะถามว่าเหมือนกันหรือเปล่า เวลาดูว่าเหมือนไม่เหมือน ให้ดูที่ 1 เลย ดูที่ตัวหนังสือไพ่ว่าเป็น Jack King Queen อะไรพวกนี้ 2 คือดูที่สีไพ่ว่าเป็นสีแดงหรือสีดำ 3 คือดูเรื่องของดอกไพ่นะครับ โพธิ์ดำโพธิ์แดงดอกจิกข้าวหลามตัด ดู 3 อย่างนี้มีอย่างไหนเหมือนกันบ้างนะครับ ถ้าไม่เหมือนก็บอกไม่เหมือนนะฮะ โอเค เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนนะครับ เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนนะครับ เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนนะครับ เหมือนไหมฮะ ไม่เหมือนนะครับ เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนนะครับ เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนนะครับ โอเค ประมาณนี้น่าจะครบทั้งหมดแล้วนะฮะ จากนั้นเนี่ยสังเกตใช่ไหมครับว่ามันไม่เหมือนกันเลยสักคู่ เพราะฉะนั้นผมจะทำการเอาทับลงไปนะครับ ข้างบนกองนี้ เขียนเนาะ มันมี 12 ใบใช่ไหม ผมจะแจกออกมาเป็นคู่ๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ใบ ครบแล้วนะครับ จำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้นี้เนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยสักคู่หนึ่ง ไม่ตรงกันเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นแค่ผมทำการดีดนิ้ว ปุ๊บ เชื่อไหมครับว่าตอนนี้เนี่ย มันเหมือนกัน และไม่ได้เหมือนกันธรรมดานะฮะ มันเหมือนกัน ทุกกอง อ่าฮะ นี่แหละครับ สุดยอดเลย เป็นไงครับ สุดยอดไหมโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เท่ใช้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลาว่ากลชุดนี้เล่นยังไงนับ 3 2 1 it's show time โอเคสำหรับวิธีการเล่นกลชุดนี้นะครับง่ายๆไม่มีอะไรมากเลยแค่คุณต้องเตรียมไพ่นิดๆหน่อยๆก่อนขึ้นแสดงนะครับผม ก็ให้คุณเนี่ยคัดเอา Jack King Queen ออกมาให้หมดเลยนะครับ ทุกใบเลยนะ Jack King Queen นะครับผมพวกเนี้ยออกมาให้หมดนะครับแล้วคุณก็จัดเรียงนะครับผมให้เป็นคู่ จัดเรียงเป็นคู่ให้ดูที่สีนะครับ โดยที่ ถ้าเป็น queen สีแดงใช่ไหมนี่ก็ queen สีแดง ก็จะมีโพแดงกับข้าวหลามตัดนะครับก็เลือกมาคู่กันแบบนี้นะจะเรียงสลับกันยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะ แล้วก็ king สีแดงก็จะมี king โพแดง แล้วก็ข้าวหลามตัดจะเรียงไงก็ได้ครับขอให้มันเป็นคู่อย่าง แจ็คสีดำก็จะคู่กับแจ็คสีดำ แล้วก็ queen สีดำนี่ก็จะคู่กันนะครับผมโพดำกับดอกจิกเนาะ แล้วก็แจ็คสีแดงก็จะคู่กันนะครับ แล้วก็ king นะครับผมแต่คราวนี้เนี่ย คู่สุดท้ายที่เราจะวางเอาไว้เนี่ยนะครับ ผมจะบอกก่อนว่า คู่สุดท้ายเนี่ยมันจะตอนนี้คือเราได้5คู่แล้วถูกไหมฮะ แล้วเนี่ยคือคู่ที่6คู่สุดท้ายของเราที่เราจะประกอบเข้าไปข้างในกอง ให้เราแยกใบหนึ่งออกมาสมมุติแยกคิงโพดำออกมาแล้วกันแยกออกไปแล้วเอาคิงดอกจิกไปไว้ข้างบนสุดแทนแบบนี้เห็นไหมฮะ นี่ทุกคู่เนี่ยเหมือนกันหมดยกเว้นแค่คิงดอกจิกใบเดียวส่วนคิงโพดำเราจะเอาไปเซตเอาไว้บนกองนะครับวางคว่ำไว้บนกอง นี่ข้างบนนี้คือคิงโพดำนะครับเราคว่ำทิ้งไว้แล้วเราจะไม่เปิดให้เขาดู เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมีอยู่11ใบแต่เราใช้คำพูดบอกให้คนดูเชื่อว่ามันมี12ใบนะครับเราก็พอเริ่มมาเราก็ถือมาแล้วก็ present อ๋อนี่นะครับผมมี ไพ่ Jack King Queen ทั้งหมด12ใบนะครับอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ว่าไปแต่จริงๆมันคือ11นะครับแต่เราอย่า spread อย่างนี้นะครับบางทีเขาแอบนับแล้วเขารู้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ โชว์แบบโชว์ให้ดูผ่านๆแบบนี้นะครับผมบอกว่านี่มี11ใบแล้วคราวเนี้ย คุณก็เปิดให้เขาดูเปิดทีละคู่นะครับก็คือ ดึงออกมาทีละ2ใบนะครับแล้วก็หงายหน้าให้เขาดูแบบนี้แล้วก็ถามเขาว่าเหมือนไหมอย่าให้เขาดูนานนะครับถามว่าทำไมเดี๋ยวเราดู อย่าให้เขาดูนาน เปิดแล้วถามว่าอ่ะเหมือนไหมครับพอไม่เหมือนปุ๊บคุณเอายัดเข้าใต้กองเดิมเห็นไหมฮะ ก็คือจากตอนแรก2ใบอยู่ข้างบนนะฮะเปิดบอกเขานี่เหมือนไหมครับพอบอกไม่เหมือนแล้วก็เก็บนะคว่ำแล้วเอาใส่เข้าใต้กอง นะครับแล้วก็ดึงมาเพิ่ม เหมือนไหมครับ บอกเขาให้ดูที่เลขดอกแล้วก็สีว่ามันเหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือไม่เหมือนก็ใส่ลงไป แล้วก็เปิดอีกเหมือนไหมครับไม่เหมือน ให้นับไป6ครั้งนะครับนับในใจนะคนดูเปิดแล้วก็นับว่าอ่ะนี่ครั้งที่1ครั้งที่2นะเปิดให้ดูอีกอ่ะเหมือนไหมครับไม่เหมือนครั้งที่6อ่ะนะครับ พอเปิดครั้งที่6นี่อันนี้เหมือนไหมครับไม่เหมือน พอถึงครั้งที่6คุณสังเกตนะครับ นี่ คิงดอกจิกจะมารอบที่2อ่ะเอาใหม่นะครับเอาเข้าใต้กองปุ๊บเดี๋ยวตอนแรกมันอยู่ข้างบน เราโชว์ให้เขาดูเป็นคู่ๆครับบอกว่านี่เหมือนไหมครับสังเกตนะคิงดอกจิกอยู่นี่แล้วก็บอกไม่เหมือนแล้วก็ใส่เข้าใต้กอง แล้วก็เหมือนไหมครับไม่เหมือนก็ใส่เข้าใต้กอง เหมือนไหมครับ ไม่เหมือนอันนี้รอบที่3แล้ว นับในใจ เหมือนไหมครับไม่เหมือน เหมือนไหมครับไม่เหมือนแล้วครั้งสุดท้าย เห็นไหมครับมันจะมีคิงดอกจิกมาอีกที่ผมบอกให้โชว์ให้ดูไวๆแล้วรีบเก็บเพราะว่าคนดูจะจำได้แล้วเขาจะทักว่าเฮ้ยทำไมคิงดอกจิกมา2รอบแล้วก็จะโป๊แตกนะครับผมเพราะฉะนั้นให้เขาดูไวๆนะพอดูแบบเหมือนไหมครับไม่เหมือนแล้วก็เก็บไป คราวนี้เนี่ยคิงดอกจิกจะย้ายมาอยู่ข้างล่างแทนแล้วเราก็บอกเขาว่ามันไม่เหมือนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากองนี้มาซึ่งข้างบนมันเป็นคิงโพดำอยู่แล้ว เราก็เอาเนี่ยทับลงไปนะครับ ทับลงไปเลย พอทับลงมาเสร็จนะครับเราก็แจกมาเป็นคู่ๆนะครับแบบนี้1 2ก็แจกไปนะครับเป็นคู่ๆให้ได้ทั้งหมด6คู่นะครับ เรื่องการ present เนี่ยเราจะ present ยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่เรา นี่อย่างนี้เสร็จคราวนี้เราก็จะแบบ present นู่น present นี่จะไล่มนจะดีดนิ้วอะไรของเราก็เรื่องของเราแล้วเราก็โชว์ให้เขาดูว่านี่ มันเหมือนกันนะครับทั้งสี นะครับทั้ง เลขมันเหมือนกันหมดเลยทุกใบทุกคู่ ทั้งที่ตอนแรกมันไม่เหมือนกันเลยแต่คราวนี้มันเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคนดูเขาก็จะงงนะครับ โอเค ไม่รู้จะงงกันหรือเปล่าผมพยายามอธิบายให้เข้าใจได้มากที่สุดแล้วนะครับกลเนี้ยมันไม่มีอะไรมากเลยคนดูเอาจริงถ้าคนดูแล้วทำตามยังไงก็ทำได้นะครับผมมันง่ายมากอ่ะอันเนี้ยแต่ว่า ข้อควรระวังผมให้ไว้ข้อเดียวใหญ่ๆเลยก็คือตอนที่เราเปิดให้เขาดูเป็นคู่ๆอะฮะ พยายาม เปิดดูเร็วๆนะครับเปิดให้เขาดูเร็วๆแบบอ่ะนี่เหมือนไหมครับไม่เหมือนเหมือนไหมครับไม่เหมือนยัดลงไปเรื่อยๆแล้วคราวเนี้ย พอเราทำเร็วๆอ่ะเขาจะจำไม่ได้ว่ามีใบหนึ่งซ้ำสองรอบ นะครับกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาทำนับ6ครั้งหรือถ้าเรากลัวว่าเฮ้ยลุงพัดเดี๋ยวผมนับพลาดทำไงอ่ะสมมติอันนี้ผมเอาออกนะ เราก็เปิดไปเนี่ยเหมือนไหมครับไม่เหมือนให้เราจำ ใบที่เราเซตไว้ข้างบนก็คือสมมติอันเนี้ยเป็นคิงโพแดงเนาะ เราก็จำไว้ว่าเราเซตใบไหนไว้แล้วเราก็เปิดอ่ะเหมือนไหมครับไม่เหมือน เหมือนไหมครับไม่เหมือนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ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 เลย แล้วคราวเนี้ยให้คุณสังเกตที่ไพ่ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเห็นว่ามันมี ใบที่เซตไว้ก็คือคิงโพแดงเห็นไหมครับ ถ้าคิงโพแดงโผล่มาอีกรอบเนี่ยก็ เราก็รู้เลยว่าอ่ะนี่คือครั้งสุดท้ายแล้วแล้วก็เก็บแล้วเราก็ทำดำเนินการต่อไปนะครับผมหวังว่าจะไม่งงกันเนาะผมไม่รู้ผมอธิบายงงหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะพอเข้าใจได้อยู่แหละเพราะว่าผมก็พยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนดูหลายๆรอบเอานะครับผมโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับกลวันนี้เป็นอีกกลอีกชุดหนึ่งที่ง่ายๆนะครับผมโอเคเจอกันครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ชอบกันหรือเปล่านะครับผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจได้หรือเปล่านะแต่ว่าผมพยายามอธิบายให้เข้าใจที่สุดแล้วนะครับ คือมันจะดูงงๆหน่อยถ้าผมอธิบายนะครับเพราะเป็นคนที่อธิบายอะไรให้คนเข้าใจได้ค่อนข้างยากนะครับเป็นคนอธิบายให้เข้าใจยากเนาะโอเคแต่คราวนี้อย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปว่า มันมีสิ่งที่ผมจะพูดอยู่ท้ายคลิปใช่ไหมครับผมจะบอกว่าผมอยากจะหารายการอะไรสักรายการหนึ่งมาแทนรายการมายากลนะครับคือจะทำสลับกับรายการมายากลไปอ่ะหรือบางทีคิดกลไม่ออกว่าจะเอากลไหนมาสอนดีก็อาจจะเอารายการนี้มาลงคั่นคลิปมายากลนะครับผมเพราะว่ารายการมายากลอ่ะมาเดี่ยวๆอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าผมทำไหวก็จริงแต่คราวเนี้ยคือว่าถ้าทำไปเรื่อยๆถ้ามันทำติดกันไปนานๆเดี๋ยวอาจจะไม่มีกลให้สอนอีกแล้วนะครับผมอาจจะต้องไปเรียนกลเพิ่มแต่ว่าไม่เป็นไรแค่นี้ที่ผมมีก็เยอะอยู่แหละแต่ผมอยากหาอะไรมาคั่นๆมันหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีผมเลยจะมีรายการใหม่นะครับรายการใหม่จะมาทุกวันเสาร์นะครับ ไม่ใช่รายการเกี่ยวกับไพ่ไม่ใช่รายการเกี่ยวกับเกม อยากรู้แล้วสิว่ารายการอะไรรอติดตามนะครับไม่สปอยล่วงหน้ามาบอกแค่ว่าจะมีรายการใหม่นะฮะโอเครอติดตามกันนะครับรายการใหม่ว่าเป็นรายการอะไรโอเค สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหรือกดกระดิ่งกงกิ้งกิ้งกล่องแก้วเพื่อให้ผมไปถึง100 sub ไวๆนะครับใกล้แล้วใกล้100 subscribe แล้วครับคุณผู้ชมฝากกดติดตามกันเยอะๆนะครับโอเคสุดท้ายไม่ว่าม้าจะเร็วจะแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ next magic สวัสดีครับเจอกัน
And on and on we'll go.